มารีโพสต์เคลื่อนไหวแล้ว เรียกได้ว่าการโพสต์รูปกับเจ้าไฟเดย์น้องหมาสุด love และแคปชั่นว่าเด็กดื้อมีคอมเมนต์จากแฟนๆไถ่ถามว่าแม่โสดหรือยังจ๊ะ ซึ่งต่อมาทางด้านเพจดังยังระบุข้อมูลเพิ่มเติมว่านางเอกหน้าเหวี่ยงเลิกกับแฟน ไม่ได้ขนของจากบ้านแฟนแต่ฝ่ายชาย แต่ฝ่ายชายที่เก็บของของนางเอก แล้วมาส่งให้ที่บ้านพร้อมบอกใบ้เพิ่มเติมว่านางเอกหน้าเหวี่ยงคนนี้ชอบผู้ชายแบดบอย ซึ่งตลอดเวลาที่ตกเป็นข่าวทั้งทางด้านมารีและพิชญ์ กาไชยยังไม่ได้มีการออกมาชี้แจงแต่อย่างใด มีเพียงคนสนิทที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อดัง ยืนยันว่าข่าวดังกล่าวนั้นไม่น่าจะใช่คู่นี้ เพราะมารีและพิชญ์ยังไปกินข้าวด้วยกันอยู่เลย